เรือดำน้ำใช่ไหม
อ่ะเรือดำน้ำค่ะ
เรือดำน้ำเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาพบกับอ่า
ทูตทูต
อะไรนะ หานจื้อเฉียง
อ่าท่านทูต
อ่าหานจื้อเฉียงต้องจำชื่อให้ได้
ค่ะ ค่ะ
หานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เขาพูดคุยกันมันมีประเด็นหลายประเด็นแต่เรารอจ้องเรื่องเรือดำน้ำนี่แหละ
อ่าฮะค่ะ
ซึ่งไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเยอะนะไม่มีไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดว่าคุยกันแบบไหนแต่ว่าสิ่งที่แถลงเนี่ยก็คือแค่บอกว่าคุยกันด้วยดีในเรื่องของข้อตกลงจะซื้อเรือดำน้ำ
อืม ค่ะ
และ จะนัดให้มีการพูดคุยเจรจากันต่อไป
ค่ะ
แค่นั้นไม่ได้ลงรายละเอียดเลยแต่หมายถึงว่าถ้าฟังจากคุณสุทินให้สัมภาษณ์ที่กลาโหมเมื่อวานเนี่ยคือการที่จะย้อนกลับไปเอาเรือดำน้ำเหมือนเดิมเนี่ยไม่มีแล้วปิดประตูก็คือเป็นเรือดำน้ำเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกต
ค่ะ ค่ะ
นั่นเองเพราะฉะนั้นดีลก็คือเป็นดีลนี้แต่พอดีว่ามันมีข่าวออกมาจากกองทัพเรือว่า
ค่ะ
กองทัพเรือเนี่ยคือเนื่องจากว่า ตอนที่รัฐบาลตัดสินใจแบบนี้ว่าเปลี่ยนจากเรือดำน้ำเป็นเรือฟริเกตเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งข้างนอกข้างในแล้วก็บรรดาอดีตผู้บังคับอดีตผบทรหลายคนว่า
อืม
ทำไมกองทัพเรือยอมง่าย
ยอมเนาะเออ
ทำไมยอมง่ายในเมื่อ กองทัพเรือเนี่ยไปทดสอบ ทดสอบเครื่องยนต์จีน ซี เอช ดี หกสองศูนย์ แล้ว แล้วทำไมเนี่ย
อืม
อ่าก็คือมีหนังสือรับรองจากกระทรวงกลาโหมจีนนะนู่นนี่นั่นแล้ว
อืม อืม ค่ะ
แล้วทำไมไปยอมรัฐบาลเขาทำไมไม่เดินหน้าโครงการ
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นท่านพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะโดนทัวร์ลงในแง่ว่าอาจจะกับคือในแง่ของว่าอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ย
อ๋อ เออ
ทำไมยอมง่ายๆ
ยอม
ซึ่งจริงๆเขาบอกว่าทางผบทรเนี่ยเขาได้พยายามที่จะพูดคุยเจรจาต่อรองแล้วว่าได้อย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าเราทดสอบอะไรมาแล้วแต่เข้าใจแหละว่ามันเป็นนโยบายรัฐบาล
ค่ะ อ๋อ
ที่เขาจะไม่เอาแล้วจังหวะว่ามันมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็มีเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยเขาจะไม่เอาเรือดำน้ำจีนก็ได้เพราะว่าเราจะเห็นว่าตอนเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านอ่ะเขาก็ถล่มเรือดำน้ำจีนมาตลอดเพราะฉะนั้นพอมาเป็นรัฐบาลเอ้าเขาจะมาหนุนเหรอแล้วยิ่งมันมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์แบบนี้ใช่ไหมเออแต่เมื่อวานนี้มันมีประเด็นหนึ่งตอนที่นายกคุยกับทูตจีนอ่ะคือมีการติดตามผลตอนที่นายกไปเยือนจีนไปพบอ่าสีจิ้นผิงแล้วก็
อืม อืม ค่ะ อืม
อะไรนะนายกเขาอะหลี่เฉียงอ่ะ
ค่ะ
เขาก็ติดตามผลเรื่องของพวกสินค้าเขาบอกว่าเขาจะซื้อข้าวเราหนึ่งแสนตันเขาจะนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะนายกเขาก็มีแนวคิดเรื่อง
ค่ะ อืม
barter trade ใช่ไหมการค้าต่างตอบแทนเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเขาอาจจะมีการอะไรเช่นเราอาจจะซื้ออะไรของจีนหรือเปล่าแล้วจีนเขาก็จะซื้อสินค้าเกษตร
อืมค่ะ แลกกัน
เออประมาณนั้นก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวอาจจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอนายกจะจะลองถามอีกทีว่ามันมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าอะไรแบบบางทีเนี่ยการเจรจาแบบนี้เขามองเป็นเรื่องลับ ถามคนอื่นไม่มีใครพูดถามนายกเลยคือข้อข้อดีของคุณเศรษฐาประการหนึ่งนะคืออะไรป่ะ
อืมไม่ได้พูด ค่ะ
เป็นคนที่พูด
ตอบใช่ใช่ใช่เอออืม
ตอบแล้วก็คือคืออันไหนที่ตอบได้ก็คือตอบนะยกเว้นเรื่องที่ผ่านมาที่คุณเศรษฐาขอไม่ตอบคือเรื่องของการเจรจาตัวประกันเพราะมันเซนซิทีฟ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่านั่นแหละคือถามนู่นถามนี่เนี่ยจะตอบหมดเพราะฉะนั้นก็ก็จะดีคือถามสูงสุดเลย
ถามได้ เออ
เออเพราะว่าบางที
ตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็บอกว่าอ๋อเรื่องนี้ผมขอไม่ตอบใช่
เออเออใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูว่ามันมีอ่าดีลอะไรพิเศษเพิ่มเติมป่ะแต่ว่าถ้าฟังจากคุณสุทินพูดเมื่อวานเนี่ยคือปิดประตูแล้ว
ใช่
ก็คือไม่ไม่กลับไปที่เรือดำน้ำจีนเครื่องยนต์จีนแล้วอ่าเพราะว่าคือแต่ต้องบอกนะว่ากองทัพเรือเนี่ยเขายังพยายามชี้แจงอยู่คือสังคมเนี่ยเขาจะไม่ฟังอะไรที่เขามีการชี้แจงเพิ่มเติมเขาฟังอะไรที่มันเป็นของแรกอ่ะเขาก็จะเชื่อ
อืม ไม่ อันแรกจำอันแรก
ใช่แต่ถามว่ากองทัพเรือเนี่ยพยายามชี้แจงว่าไอ้เครื่องยนต์เนี้ยมันไม่ใช่เครื่องยนต์เรือดำน้ำ
เออมันเป็นเครื่องยนต์ปั่นไฟ
เครื่องชาร์จ ใช่เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ซึ่ง
อ่าเครื่องแบตอืม
จะใช้ก็ต่อเมื่อเรือดำน้ำเนี่ยลอยลำขึ้นมาหรือว่าโผล่
อืม
periscope
ค่ะ
ก็คือต้องมีออกซิเจนใช่ไหม
อืม
อ่าและอีกอันนึงคือคุณรู้ไหมว่า ซี เอช ดี อ่าหกสองศูนย์ของจีนเนี่ย
จีน
ก็เอามาจากเครื่องเยอรมัน
อ๋อ
เอาก็จีนเขาเป็นเจ้าแห่งการพัฒนาไม่เราไม่ใช่ก๊อปปี้นะ
อ้าว
เข้าใจป่ะ
ใช่หกโอเคเขาคิดเองแต่เผอิญไปเหมือน
อ่ะเดี๋ยวละ เดี๋ยวเออเดี๋ยวเล่าก่อนคือ
อืม
เยอรมันเนี่ย
อืม
จ้างจีนผลิต ในประเทศจีนเลยไอ้เครื่องรุ่นเนี้ย
อ่าฮะ อืม
ก็คือเหมือนเหมือนแบบก็ต้องไปแรงงานถูกอ่ะใช่ไหม
อืม
จ้างจีนผลิตเอ้าจ้างจีนผลิตจะเหลือเหรอใช่ไหมเขาก็รู้หมดว่า
จำผลิตอะไรบ้างยังไงบ้างเอ่อเทคโนโลยี
จ้าง เออเออเพราะฉะนั้นจีนเขาก็เลยเอาอันเนี้ยไปพัฒนาของเขาเองเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์เยอรมันที่ผลิตผลิตในจีนเนี่ยที่ที่อันนี้อันนี้เป็นข้อมูลจากจากทางทรอย่างไม่เป็นทางการนะเขาก็บอกว่าอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ็ม ที ยู ที่ผลิตในจีนก็มีแล้วก็มี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ซึ่งก็เป็นเครื่องเยอรมัน
อืม ค่ะ
ซึ่งเขาก็คุยว่าก็พอๆกับ เอ็ม ที ยู เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องเครื่องจีนเนี่ยเขาก็พัฒนามาจากเครื่องเยอรมัน
เยอรมัน
แล้วจีนเป็นคนผลิตในประเทศด้วยเพราะฉะนั้นความสามารถสมรรถนะไม่แพ้เครื่องเยอรมันเพราะ
เออ เออก็เอาเครื่องจีนแทนไม่ได้เหรอ
เออนี่ไงเขาก็เลยพยายามจะชี้นี่ไงมันถึงเป็นข่าวออกมาจากกองทัพเรือว่าเฮ้ยเครื่องจีนเนี่ยมันก็คือเครื่องเยอรมันแต่เพียงแต่ จีนเนี่ยเป็นคนผลิตเครื่องนี้แต่ว่าส่งในในลายเส้นของเยอรมันแต่ณเวลาเนี้ยคือจีนจะเอาเครื่องนั้นมาเป็นของตัวเองก็คือเป็นยี่ห้อของตัวเองเลยมาตั้งว่า
อืม ค่ะ
ซี เอช ดี หกสองศูนย์แต่จริงๆแล้วมันก็คือเยอรมันอ่ะคือเขาพยายามจะอธิบายแบบนี้
อืม เยอรมัน อ่า อืม
เพื่อให้ทางผู้ใหญ่เนี่ยใจอ่อนเพราะฉะนั้นรอดูเพราะว่าเมื่อวานคุณสุทินบอกว่าให้บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขานุการรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปคุยกับกองทัพเรือในรายละเอียดว่ายังไงแต่คือมันมีข่าวออกมาจากกองทัพเรือไงว่าเขาจะสู้อีกตั้งนึง
อ๋อเหรอคะ
อ่าเขาจะสู้อีกตั้งหนึ่งว่าเขาจะขอว่าเป็นเรือจีนเพราะว่าอะไรป่ะถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนะ
อืมใช่
ถ้ากองทัพเรือสู้ แล้วบอกว่าขอเดินหน้าโครงการนี้เถอะขอลำแรกเอาก่อนมันก็จะเป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์เลยว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราก็ได้เรือดำน้ำจีนแต่ถ้ากองทัพเรือหยุดนะเวลานี้
ใช่ ไม่รู้เมื่อไหร่อ่ะ
ปล่อยเลยก็คือ
อืม
ไม่รู้เลยก็เรียกว่าซังเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นภาษาก็คือโดนจมไปเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่แหละที่ทำให้แบบ
ใช่ จม อืม
ทางผบทรเองก็คงต้องคิดหนักว่าอย่าลืมว่ารัฐบาลนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มมาก
อืม อืม
ไม่เหมือนยุคปลายพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมที่แบบเอ้ยคุยอะไรก็ได้แล้วแต่อันเนี้ยเขามีอำนาจเต็มแล้วก็อยู่สี่ปีด้วยเพราะฉะนั้นถามว่า
อืม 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 อืม
อ่าทรจะสู้ได้ไหมจะสู้ด้วยเหตุผลแต่ถ้าเป็นนโยบายเนี่ย
ค่ะ
ก็เชื่อว่าเขาไม่เอายิ่งฟังคุณสุทินพูดเมื่อวานนี้ก็เหมือนกับว่าเดินหน้าเรื่องฟริเกตแล้วแต่ถ้ากองทัพเรือคิดว่าสู้
อืม อืมอืม
สู้ต้องเอาให้ได้เงี้ยแต่ถามว่าจะเอาอะไรมาสู้ใช่ไหมถามว่าสู้ไปเนี่ยผบทรเจ็บตัวไหมผบทรเนี่ยเขาก็ต้องคิดดิว่าเฮ้ยเขาอยู่แค่อีกสิบเอ็ดเดือนเพราะว่าผบคนนี้เกษียณ
อืม ปีหนึ่งใช่ไหม ค่ะ
แล้วถ้าเขาจะตั้งคนต่อไปเนี่ยถ้าเขามีปัญหากับกองทัพเรือไอ้กับรัฐบาลกับนายกกับรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเดี๋ยวข้างเขาตั้งคนต่อไปของเขาเนี่ยจะไม่ได้เออกลายว่าอ๋อมีปัญหานักเหรอเดี๋ยวเขา
ค่ะ อ๋อ
โอเครัฐบาลเนี่ยจริงแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายไม่ได้หรอกเพราะว่ามีระบบเจ็ดเสือ
ค่ะ
กลาโหมก็จริงแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยคือมันก็อาจจะมีแบบ
อืม
พูดกันได้อะว่าเฮ้ยเอาคนนี้ไม่เอาคนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะกระทบแผนในการวางตัวผบทรของบิ๊กดุงด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไปมีปัญหากับทาง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
รัฐบาลเนี่ยก็อาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่เชื่อว่าก็จริงๆเนี่ยพี่พี่สนับสนุนนะการมีเรือดำน้ำแต่ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นเรือจีนหรือเรืออะไรแต่ว่าในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยมันจำเป็นต้องมี
อืม ต้องมี
ใช่แม้ว่าคุณสุทินจะบอกว่าเฮ้ยเอาเรือฟริเกตไปแทนเรือฟริเกตเนี่ย
แต่มันคนละ
ลบ
คนละแบบเลย
ใช่ลบสามมิติอะไรจริงๆแต่
อืม
ถึงเวลาเนี่ยคือ เรือฟริเกตอะสู้เรือดำน้ำไม่ได้สมมติเจอกันตัวต่อตัวเงี้ย
ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงหรือว่าหรือเรือฟริเกตมาห้าลำเจอเรือดำน้ำลำนึงเนี่ยก็
อืมอืม ไม่ได้ไม่เหมือนกันอืม
ไม่ไม่คารนะใช่ เพราะว่ายังไงเนี่ยอย่างที่พี่เคยเล่าไงทหารเรือที่เคยฝึกกับเรือดำน้ำเนี่ยบอกเลยว่า
ค่ะ
เรือฟริเกตเรานี่แหละฝึกหาเรือดำน้ำไม่เคยเจอเลย ดำแล้วเขาก็หายไปเลยหาไม่เจอเลยยกเว้นตอนนั้นฝึกกับสหรัฐสหรัฐต้องการให้เราฝึกแบบเจอ
เออ
ก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้พลางในเรื่องอะไรก็ให้เจอว่าเออมันเป็นลักษณะนี้นะแต่ส่วนใหญ่ฝึกสิบครั้งเนี่ยเก้าครั้งเนี่ยไม่เคยเจอ
เออเออ เออ เออ ไม่เจอ
เอออันนี้เขาถึงบอกเลยว่ายังไงเรือดำน้ำมันก็คือเรือดำน้ำ
อืม ค่ะ
คือความพิเศษของมันสมรรถนะความน่ากลัวของมันก็คือดำไปแล้วคนหาไม่เจอ
หาไม่เจอพี่เล็กเรามีเรือดำน้ำที่เราจ่ายไปแล้วตอนเนี้ยเราจ่ายไปเท่าไหร่ละ
อ่า แปดพันหกล้านซึ่ง
แปดพันกับอีกหกล้าน
ใช่ถ้าเรา
บาทใช่ไหม
ใช่บาทก็คือในช่วงหกปีมันเป็นงบผูกพันใช่ไหมแปดประมาณ
อืม อืม
แปดพัน ล้านเนี่ยจีนเขาไม่คืน
เราก็เลยต้องเอาว่าเอาแปดพันที่จ่ายไปแล้วจะเป็นฟรีเกต
ซึ่ง ใช่ก็คือแล้วก็เดี๋ยวต้องโปะเพิ่มอีกประมาณหกพันล้าน
อ่า พัน อีกหกพัน
เพราะมันทั้งหมดมันหมื่นสี่แต่ว่าทางคุณสุทินบอกว่าจะเจรจาขอลดขอลดราคาอีกหน่อยเพราะว่าเรือฟริเกตจีนอ่ะมันก็ต้องอาจจะถูกได้หน่อยหมื่นสามเพราะว่าเฉพาะเรือดำน้ำอ่ะตัวมันหมื่นสามพันห้าร้อยล้าน
อืม อืมหนึ่งหนึ่งแต่ว่าเรือดำน้ำเราอ่ะในแผนเราจะมีหนึ่งใช่ไหม
อ่า ไม่สามแต่ว่าต่อทีละหนึ่งคือตอนตอนรัฐบาลคสชอนุมัติไว้สามลำสามหมื่นหกพันล้านแต่ว่าโดยงบประมาณเนี่ยมันก็ไปทีละลำ
โอ้ แต่ว่าต่อที่ละหนึ่ง ทีละล
ก็คือหมื่นสามพันห้าร้อยล้านแต่ปัญหาก็คือตอนเนี้ยไอ้สร้างท่าเรือก็คาอยู่
ำอ๋อสร้างไว้แล้วด้วยใช่ไหมอ่า
คือเขาขุดดินก็กำลังจะขึ้นอย่างเงี้ยก็คาอยู่แต่ว่าทางกองทัพเรือบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้จอดเรืออย่างอื่นเออแต่มันก็ไม่รู้จะจอดคือถ้าต้องมันต้องไม่สร้างหลังคา
ไว้ทำอย่างอื่นอืม อืม
แล้วก็อาคงอาคารก็ใช้ทำอย่างอื่นได้
อืม
แต่ว่าอ่ะมันก็จะตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะ
เนาะโอ
อ่ะคือถ้าเชียร์นะเชียร์กองทัพเรือนะอ่ะก็สู้ไป
้
<laughs> ก็สู้อ่ะยืนยันไปดูซิว่ารัฐบาลนี้เขาจะโอเคไหมแต่ถ้าเขาไม่โอเคเราคือคือพี่อ่ะพี่มองว่าก็ก็ได้นะคือเพราะว่ารัฐบาลนี้ไม่แน่ว่าในอีกสองปีเขาอาจจะเป็นเยอรมันก็ได้ใช่ไหมงัดโครงการขึ้นมาใหม่ให้เรือดำน้ำเยอรมันแต่เขามีขำๆอันนี้จะหมดเวลาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มีขำๆนะเขาบอกว่าประเทศไทยอ่ะเขาไม่ให้มีเรือดำน้ำหรอก
อ่าฮะ ค่ะ
เดี๋ยวเวลาปฏิวัติอ่ะเอานายกหนี
<laughs> ลงไปในเรือดำน้ำเนี่ยเหรอ
เออ นี่นี่คุยนี่นี่เป็นความคิดสมัยขำๆสมัยนู้นนะทหารเรือคุยกันขำๆเป็นเวลานานแล้วสิบปี
เออ อ่าฮะ
ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเอาเอานายกหนีก็ได้หรือเอาหรือเอาปฏิวัติไม่สำเร็จเอาผบเหล่าทัพหนี
อานายกหนีใส่เรือดำน้ำ หนี
ดังหายเลยเอ๋
อ อ
อเมื่อก่อนเราก็คิดว่าเอ้ยอันนี้มันขำหรือเปล่าวะแต่คิดแล้วมันมีความเป็นไปได้
เป็นไปได้
แต่มันไม่ใช่เหตุผลหรอกเออคือมันไม่ใช่เหตุผลซะทีเดียวหรอกพี่คิดว่าไอ้คนค้านเขาคงไม่ได้เรื่องนี้
เออ ค่ะโอ้
โอ้โหหมดเวลาแล้วเนี่ยโหเราเราครบไหมอ่ะ
โถ โอ้โหนะ ครบอยู่
ครบอยู่
ใช่ส่วนเรื่องอื่นๆที่แบบการเมืองการมุ้งอะไรอย่างนี้นะก็หลายรายการก็พูดไปละว่าไว้เดี๋ยวว่าไว้ค่อย
เออ ใช่เพราะว่าช่วงนี้เรื่องการเมืองก็ไม่มีอะไรหนักหนาเท่าไหร่ก็เพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังโฟกัสที่คุณคุณอุ๊งอิ๊งกันอยู่ใช่ไหมว่าเออคุณเศรษฐาจะได้อยู่ครบสองปีหรือไอ้ครบสี่ปีไหมบทบาทอะไรแค่นั้นฮะ
ใช่ อืม ใช่